วันนี้นะครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกของทางกปปสนะครับก็แถลงนะครับว่าแกนนำจะเดินหน้าพบตัวแทนแต่ละองค์กรที่อาจจะได้รับผลกระทบในการเคลื่อนไหวในวันที่
ครับ
13 มกราคมนะครับอย่างเย็นวันนี้นะครับตัวของคุณเอกนัฏเองคุณพุทธิพงษ์ปุณกันนะครับ ก็ไปพบตัวแทนสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งชาตินะครับวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงก็จะพบกับสภากาชาดสากล
อืม
คุณเอกนัฏบอกว่ากรณีที่มีสถานทูตหลายแห่งแสดงความเป็นห่วงการปิดสี่แยกเพื่อปฏิบัติการในวันที่ 13 มกราคมนั้นเพื่อเกรงว่าอาจจะกระทบขบวนรถสถานทูตขอย้ำว่าจะให้ความร่วมมือกับ ทุกสถานทูตพร้อมเปิดทางให้รถทูตทุกคันที่จะผ่านพื้นที่ชุมนุมนะครับ และตัวเองก็จะเป็นตัวแทนติดต่อสถานทูตต่างๆเพื่อจะปรับความเข้าใจรวมถึงชี้แจงเห็นถึงมาตรการรองรับเพื่อลดผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับ คุณเอกนัฏบอกว่า เรื่องการติดป้ายสร้างกระแสต่อต้านมวลมหาประชาชนนั้นก็ชี้ให้เห็นว่ามีขบวนการของรัฐบาลอยู่เบื้องหลังในการติดป้ายทั่วกรุงเทพแต่ไม่ใช่ทั้งหมดในการสร้างกระแสต่อต้านเพราะได้รับข่าวว่ามีคำสั่งไม่เป็นทางการจากทางนครบาลให้ลูกให้เมียข้าราชการตำรวจไปร่วมจุดเทียนต้านประชาชน
ครับ
ในวันจันทร์นี้และก็ขู่ว่าถ้าใครไม่ทำนั้นอาจจะถูกย้ายและยังมีข่าวว่ามีการว่าจ้างให้คนไปสมทบการจุดเทียนและการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยขอฟันธงว่าเป็นฝีมือของนักคิดที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลและสมคบระหว่างตำรวจชั้นผู้ใหญ่พรรคเพื่อไทยและแกนนำนปช.เพื่อสร้างภาพสร้างกระแสฝืนธรรมชาติเพื่อให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างมวลชนทำให้เกิดความเลวร้ายและวุ่นวายนะครับนี่ฮะ
อืม
บวกกับทาง คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีมหาดไทยวันนี้ให้สัมภาษณ์นะฮะ บอกว่า คุณยิ่งลักษณ์แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมา6ชุดเพื่อเตรียมรับมือการชุมนุมในวันจันทร์ การตั้งกรรมการมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้เกิดความรุนแรงขอเรียกร้องไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมให้ชุมนุมโดยสันติปราศจากอาวุธตามที่แกนนำประกาศไว้ยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างแน่นอนและหากมีความรุนแรงเกิดขึ้นก็ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากฝั่งรัฐบาล พูดเลยนะฮะ
พูดไว้ก่อน
ตลกมากจารุพงษ์นะฮะ ขอเรียกร้องให้เขาชุมนุมโดยสันติอย่าพกอาวุธนะครับ ซึ่งเขาก็ชุมนุมมาหลายครั้งชุมนุมใหญ่ก็3ครั้งเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็บอกว่ารัฐบาลนั้นจะไม่ใช้ความรุนแรงแน่
ครับ
และถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นก็บอกไว้เลยว่ารัฐบาลไม่ได้ทำ
คุณจารุพงศ์รู้ได้ไง ว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น
โอ้โหพูดเอาแต่ได้อะ
อืม นี่นะครับ แล้วป้ายที่คุณเอกนัฏพูดถึงนี่ ที่ติดอยู่ข้างทางด่วนนี่มันใหญ่มากนะ
ครับ
คือถ้าเกิดใครเห็นป้ายนี่ขึ้นโครงใหญ่ นะฮะข้อความก็ระบุบอกว่าหยุดสุเทพปิดกรุงเทพประเทศพังพินาศ คืออย่างที่คุณเอกนัฏตั้งข้อสังเกตก็คือว่า ป้ายมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ถ้าเป็นตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดาเนี่ยจะมีเงินไปขึ้นป้ายขนาดนี้ไหม เพราะมันไม่ใช่ถูกๆนะฮะ ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะฮะ แล้วก็
แล้วก็
เชิญนะ
มาผมจะบอกคุณเอกนัฏก็แถลงวันนี้เรื่องเกี่ยวกับงานวันเด็ก
ครับ อ๋อพรุ่งนี้
ใช่ครับกปปส.เขาก็คุณเอกนัฏก็แถลงด้วยเลยนะครับกปปส.จะจัดงานวันเด็กใช้ชื่องานว่างานสร้างอนาคตชาติราชดำเนินนะครับงานสร้างอนาคตชาติราชดำเนินตั้งแต่
ครับ
9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ โดยคุณสุเทพกำนันนี่แหละฮะจะเป็นประธานเปิดงานที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจากนั้นลุงกำนันจะเดินไปที่ร้านอาหารเมธาวลัยสอนแดงนะครับ จัดตั้งเวทีและเก้าอี้ของคุณสุเทพและเปิดโอกาสให้เด็กๆมาร่วมถ่ายภาพกับลุงกำนัน <laughs> นะฮะ
มีเก้าอี้สุเทพด้วย
ใช่ครับแต่ว่าคุณสุเทพนั่งอยู่ด้วย
โอ้โห อ๋อ
นะฮะนั่งถ่ายรูปกัน
คล้ายๆกับเก้าอี้นายก
<laughs> จนถึง 10 โมงครึ่ง
ครับ
และตลอดทั้งวันก็จะมีการจัดกิจกรรมพิเศษ6กิจกรรม6โซนด้วยกันนะครับให้เยาวชนได้รับความรู้ควบคู่กับความสนุกนะครับก็มีโซนที่1ฉลาดล้ำจะเป็นการจัดเกมวิชาการเสริมสร้างความรู้ให้เด็กๆทุกคนเช่นอ่านภาษาไทยให้ถูกต้อง สุขภาพ2โซนสุขภาพเลิศ จะมีแพทย์และพยาบาลเชี่ยวชาญเรื่องเด็กมาให้ความรู้ด้านสุขภาพแก่เด็กที่มาร่วมงาน3ศิลปะสร้างสรรค์จะเป็นการร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยศิลปากรและโรงเรียนรุ่งอรุณเพื่อจัด กิจกรรมสอยดาวให้กับเด็ก 4 โซนแสดงออกสนุกสนาน จะเน้นกิจกรรมด้านดนตรีมีอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีและนักดนตรีที่เคยขึ้นเวทีชุมนุมมาสอนการเล่นดนตรีชนิดต่างๆให้กับเด็กๆ 5 โซนจักรยานชมกรุงจัดโดยชมรมจักรยานมาสอนเด็กเรื่องกฎจราจรและให้เยาวชนได้ขับชมพื้นที่ชุมนุม โซนที่ 6 โซนชมทุ่งราชดำเนินจะจัดเวทีจำลองรวมถึงโพเดียมและหุ่นจำลองแกนนำอย่างเช่นลุงกำนันแกนนำกปปส.คนอื่นๆให้เด็กๆได้ร่วมกันถ่ายรูปนะครับ
ครับ
และก็มีกิจกรรมพิเศษชมรมหมอดูรักชาติซึ่งเป็นหมอดูชั้นนำ35 ท่านนะจะมาดูหมอรายได้ทั้งหมดนำไปสมทบทุนการเคลื่อนไหวของกปปส.นี่ครับ
ดังนั้นพรุ่งนี้เนี่ย ก็จะมีเด็กๆในพื้นที่เนี่ยเยอะ
ใช่ครับ
นะฮะ ก็ คงจะเดาออกว่าคุณธีระจะพาลูกไปเที่ยวไหน
ถ้าตัวเองจะหายหรือเปล่าเถอะ
<laughs> อาจจะได้ไปนั่งเก้าอี้คุณสุเทพ
ครับ
แต่ปกติผมก็เห็นคุณสุเทพเนี่ยนั่งพื้นเวลากินข้าวอ่ะ
ใช่ฮะ
คุณกนกเคยเห็นไหมคุณสุเทพนั่งเก้าอี้ไง
ก็มีนะ
เหรอ
ใช่ก็มีเหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่นั่งพื้นด้วย
แต่ส่วนใหญ่นั่งพื้นโดยเวลาเดินไง
อ๋อ พูดถึงคุณสุเทพเมื่อสักครู่ที่ขึ้นเวทีปราศัยเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่คุณสุเทพพูดถึง คือขอบคุณคุณหมอนะฮะ ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นกรณีที่ทาง ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ใช่ครับ
คุณหมอนรงค์สหเมธาพัฒน์ นะฮะออกมายืนยันถึงแถลงการที่ประชาคมสาธารณสุขได้ออกมาเป็นฉบับที่3 เมื่อวานนี้
เขาทำอย่างไรกับพี่น้อง
นะครับ คือทีแรกเนี่ยมีข่าวในทำนองที่ว่า
พี่น้องไปดูคลิปหมายเลข
แถลงการของประชาคมสาธารณสุขนั้น
นี่ครับตกใจอยู่นี่ครับ
ไม่มีตัวตนว่าใครสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่มีข่าวว่าเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็อธิบดีหลายกรม
ครับ
นะฮะในเนื้อหาของแถลงการฉบับที่3เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ก็คือจุดยืนต้องการให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกโดยทันทีเปิดโอกาสให้มีการปฏิรูปที่เป็นกลางและยุติธรรมเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้หมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศแล้วยืนยันที่จะไม่ทำงานกับรัฐบาลชุดนี้นะฮะยืนยันจะทำงานให้บริการดูแลประชาชน บนพื้นฐานจริยธรรมวิชาชีพอย่างเต็มที่ไม่เลือกปฏิบัติแล้วก็พร้อมจะแสดงออกทุกวิธีทางเพื่อยืนยันจุดยืนดังกล่าว แล้วก็ขอเชิญชวนประชาคมทุกกระทรวงทบวงกรมออกมาแสดงจุดยืนร่วมกัน
อืม
อันนี้คือแถลงการที่ออกมาเมื่อวานนี้
อืม
วันนี้คุณหมอนรงค์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมา ยืนยันนะครับว่าตัวเองสนับสนุนจุดยืนนี้จริงๆนะครับคุณหมอบอกว่ารู้สึกสบายใจที่ได้เป็นตัวของตัวเองการออกแถลงการในครั้งนี้ผมยืนยันว่าเป็นไปตามมติเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมประชาคมสาธารณสุขประกอบไปด้วย8สาขาวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นชมรมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยสมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปชมรมทันตแพทย์และชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนมีสมาชิกทั้งหมดประมาณ 400-500 คนเห็นควรให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง นี่นะฮะ ก็ ท่านปลัดเองก็ บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ผมไม่ห่วงไม่กังวลอะไรแล้วผมยืนยันในความคิดของตัวเองก่อนหน้านี้บอกครอบครัวเอาไว้แล้ว
อืม
เจอกันเมื่อชาติต้องการ จะได้ไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับผมอีกผมขอยืนยันผมจะไม่ลาออกจากตำแหน่งปลัดกระทรวงแต่ผมก็ไม่ยึดติดกับตำแหน่ง
อืม
นี่
นี่ฮะ
วันนี้คุณสุเทพเลยชมบนเวทีเลย
ใช่ และยกมือไหว้ไปด้วย
ครับ
นะบอกเป็นข้าราชการที่ มีสำนึกแล้วก็กล้าแสดงออกนะฮะอย่างชัดเจนเพราะข้อเรียกร้องของประชาคมสาธารณสุขนั้นนะครับ
ครับ
ก็ ย้ำจุดยืนที่ให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งข้อ 2 เรียกร้องให้รัฐบาลลาออกโดยทันทีเพื่อเปิดโอกาสให้เกิดการปฏิรูปที่เป็นกลางและยุติธรรม 3. เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้หมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศแล้วจึงยืนยันที่จะไม่ทำงานกับรัฐบาลชุดนี้ 4. ยืนยันจะทำงานให้บริการดูแลประชาชนบนพื้นฐานจริยธรรมวิชาชีพอย่างเต็มที่โดยไม่เลือกปฏิบัติ
ครับ
และ 5. พร้อมแสดงออกทุกวิถีทางเพื่อยืนยันจุดยืนนี้และขอเชิญชวนประชาคมทุกกระทรวงทบวงกรมออกมาแสดงจุดยืนร่วมกัน นี่เชิญชวนกระทรวงอื่นด้วยนะฮะ
กระทรวงอื่นด้วย
เพราะว่าท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ถือเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สุดในกระทรวง คุณหมอนรงค์สหเมธาพัฒน์เป็นประธานในที่ประชุมเองก่อนจะออกแถลงการนี้ออกมา
ครับ ครับ
ตรงไปตรงมาที่สุดนะฮะ โอ้โห
แต่ว่าวันนี้ปรากฏว่า
ยังไงฮะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขที่ชื่อนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์ให้สัมภาษณ์นะครับว่า หลังจากที่มีแถลงการฉบับนี้ออกมาเนี่ย นายกสั่งการให้สอรส.เรียกมาพูดคุยว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง แล้วก็บอกว่าให้ข้าราชการทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบที่มีอยู่ แค่บอกว่าไม่ทำงานตามรัฐบาลก็ถือว่าผิดวินัยแล้ว หากตรวจสอบพบว่าผิดจริงในเรื่องของบทลงโทษนั้นก็คงเป็นหน้าที่ของสอรส.เนื่องจากขณะนี้อยู่ในภาวะไม่ปกติ นะฮะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยนะครับมีคุณผู้ชม ที่เป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข ก็ส่ง หนังสือฉบับหนึ่งมาให้ผมดูนะฮะ อันนี้เป็นบันทึกข้อความด่วนที่สุดเพิ่งจะ ลงชื่อโดยรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขคุณหมอประดิษฐ์เนี่ยวันนี้
ครับ
ส่งไปถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมทุกกรมแล้วก็เลขาธิการอย.นะครับเรื่องของการปฏิบัติราชการของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ระหว่างการชุมนุมนะครับ ก็บอกว่าให้วางมาตรการดูแลความปลอดภัยสถานที่ราชการข้อ2เนี่ยนะฮะบอกว่าห้ามมิให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ลาหยุดราชการทุกประเภทยกเว้นลาป่วยห้ามเดินทางไปราชการต่างจังหวัด ถ้าหากมีความจำเป็นต้องลาหยุดราชการหรือเดินทางไปราชการให้ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจขออนุญาตพิจารณาอย่างเคร่งครัดและชี้แจงเหตุผลความจำเป็นให้ทราบทุกราย โอ้โห คือข้าราชการท่านที่ส่งหนังสือมาให้ผมดูเนี่ยบอกว่า
ครับ
เนี่ยอุตส่าห์ทำใบลาไว้แล้วล่วงหน้า ขอลา3วัน
ไม่ได้เลย
13 ถึง 15 มกราคมจะไปชุมนุมกับกปปส.พอเจอคำสั่งนี้ปุ๊บเซ็งเลย
ก็ลาป่วยสิ
<laughs> โอ้ ต้องชี้แจงอย่างเคร่งครัดทุกรายเลย
ครับ
โอ้โห
เอาละฮะเราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ